ผมอยากได้หลายตัวเลยตอนนี้แก๊งนี้คือคือผมเพิ่งเริ่มไอดีใหม่ ตู้บนก่อนแล้วกัน ตู้บนเนี่ย ผมอยากได้ฮังบีทกับโบลี่ แต่ตัวขายมันจะเป็นตัวนี้ ไปกาชาสามพันสามร้อยเพชรผมอาจจะเปิดหมดเลยคลิปในในในทีมรอบนี้ เฮ้ย มาสี่ตัว จิกบัตจิกดัด เสียงดังไปหน่อย ไปก่อน จิกบัตจิกดัดนี่ลุ้นลุ้น แอล อาร์ ได้อยู่ คือได้ แอล อาร์ เราดีใจได้ อันนี้ถือว่าดี อ่ะแตก รอบแรกก็แตกเลย ไม่ติดมันอ๋ออ๋อลูกมาตัวเดียว เกลือแล้วปะเนี่ย โกเทนมาตัวเดียวเออนั่นแหละ กระจกก็ไม่แตก เปิดมาก็เกลือเลย มิสเตอร์ซาตานโหดปะมันมีซาตานร่างฟิวชั่นกับโงกุลด้วย เกมมันเน้นปั่นมากๆอ่ะรอบทำไมแขนโงกุลมันขาวอ่ะ เฮ้ยตัวละครมาเยอะ ครับเข้มเต่าอ่ะ อืมสองตัวกระจกแตกได้ไหม กระจกแตกจะได้ลุ้นอืม จะเกิดทุกเกมไม่ได้ปะ โอ้ อืมกุลิน มันตีนี้ จะแห้งเลยเหรอ พวกนี้ตัวดีเยอะนะ อ่าบิจิต้าฟิวชั่น ฟิว ฟิวชั่น ไม่ฟิวชั่นด้วย เออ กระจกแตกได้ไหม โอ้กระจกก็ไม่แตก อะไรกันครับเนี่ย แตกไปแล้ว สี่โล สี่สิบโล ห้าสิบเพชรเนี่ยมันฟาร์มนานมากนะเกมเนี้ย ย้ายมาตู้ย่างดิ อ่าเวจิต้ามาอีกแล้วรอบนี้ฟิวชั่น ไม่ฟิวชั่นอีกแล้ว เออกระจกแตกแตกที แตกรอบเดียว ผมว่าผม เกลือแน่เลย แวะเปิดก่อนลง stream ไอ้เบจิต้าฟิวชั่น
力貸してくれ。
รอบนี้ได้ลุ้นอุ้ย แอล อาร์ หนึ่งตัว ไม่น่าใช่ตัวเมื่อกี้นะ อ่า เฟกเอาโกฟิส โอ้ นี่มันตัวเก่า ไม่ใช่ตัวนี้ดิ เปิดกาชาทีหูแทบแตก ฮะเสียงมันดังเหรอ น่าจะ เอ๊ะ แอล อาร์ ป่ะคานิวัล ตัวใหม่ปะเนี่ย สาม แอล อาร์ เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่ตัวใหม่ปะวะ เดี๋ยวผม save เสียงให้แล้วนะ อ๋อ ตัวใหม่หน้าตู้มาแล้วหนึ่งตัว ดีดีดี ที่เหลือเกลือ อยากได้โบดี อืม โกเทนเหรอ ไม่ขึ้น Instinct หน่อยอ่ะ ระดับสูงสุดคือระดับไหนครับ แอล อาร์ ครับ อันนี้ก็เกลือ อ่ะ step ฟรี เดี๋ยวกลับตู้บน กุลิลิน โอ้ จบ แตก หรือเปล่า ขึ้นอีก เออ ขึ้นอีก Instinct น่าจะได้อยู่มั้ง ขึ้นขั้นสาม หรือเปล่า เฮ้ย มันหน้าตู้ป่าวะ เกมเนี่ย ตัวละครใหม่เว้ย มันไม่เป็น art art ใหม่ให้ ต้องมาลุ้นเอง ใช่ไหมเนี่ย แกใช้หน้าตู้หรือเปล่า เฮ้ย นี่มันหน้าตู้ โอเค ตู้ล่างน่าจะใกล้ complete แล้ว รอบ ดวงกำลังมา จัดต่อ เดอะโบดี้เฮ้ย เวจิต้า fusion fusion เฮ้ย ขึ้นไป ขึ้นไปสูงๆ ขึ้นอีก อ๋อ กระจกแตกสองรอบ อืม ลุ้น เกมนี้มันลุ้นได้สาม step เลย ช่วงที่ <laughs> เปิดกาชา แต่นี้น่าจะเกลือแล้วเดี๋ยวเราย้ายไปตู้บน ตู้ล่างมาดี หน้าตู้มาแล้ว โกหังป้าเมื่อกี้ ใช่ ทำไมแขนของกูเป็นสีขาวเอ้ยมิสเตอร์สตานการันตีฟิวเจอร์ อีดูวาดัสด้วย ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกเออขึ้นไปอีก อืม ตัวเดียวปะเนี่ย แตกหนึ่งเอ้ยโบลี่โอเค ตัวนี้เราอวยตัวนี้เราชอบ คุยกันได้ นั่นใครอ่ะ ฮังกับคูริลิน ยู อาร์ ไม่น่าได้ใช้เท่าไหร่ เกมนี้น่าลองจะเกินแค่ไหนเชียวลองดูเกมนี้เกลือหนักหนักกว่าไอ้เกมเมื่อกี้อีก มาสี่ตัว แต่ตัวละครไม่สอดคล้องกันเลยอ่ะ น่าจะเกลือรอบนี้ ขึ้นไปสูงๆขึ้นไปอีกอ๋อไม่ขึ้นกระจกแตกได้ไหม อ่ากระจกไม่แตกด้วย แตกตู้บน เรายังไม่ได้ฮังบีทเลย แวะตู้ล่าง ตู้ล่าง ตู้ล่างมีสิ่งที่ผมอยากได้อีกสองตัวข้างตู้ เฮ้ยมาไม่ค่อยสอดคล้องกันเท่าไหร่ โกฮังอ่ะมันมาไม่สอดคล้องกับเพื่อน พุ่งยาวเลยขึ้นเต่ากระจกแตกหนึ่งแต่อีกครั้ง เออ แอล อาร์ ขอหน้าตู้ เออโบลี่ตัวนี้ผมอยากได้ ต้องได้ห้าตัว ถึงจะคอมพลีท ไปอีก ครั้ง ฟิวชั่นเออ ถ้าฟิวชั่นอย่างนี้ก็คือการันตี แอล อาร์ หนึ่งตัว ตู้ล่างนี่ดวงดีว่ะตู้บนขึ้นเต่าลูกใหญ่ด้วย ไม่อยากเห็นหน้าเจ้าสื่อ เดี๋ยวมาแล้วกันเอ๊ะ หลุดเลทไปเนี่ย ตัวละครตั้งเยอะตั้งแยะเหมือนผมจะหลุดเลทอีกแล้ว อันนี้ร่างใหม่ร่างใหม่หรือร่างเก่า อ๋อ ห่างห่างกับพ่อที่แท้จริงของเขานะครับ โอ้กูนี้ร่างไหน ไอ้โอ้มันหลุดเลท ไอ้โงกุลตัวนี้หลุดเลทมา ไม่เกี่ยวกับตู้นี้ เฮ้ยวิทย์ไม่เอาท่านบิวมาด้วย ผู้เกลือจะเอาสื่อมากับ เทนชิงฮัง น่าจะได้ละมั้ง กระจกไม่แตก โอเค เละเทะ ขึ้นไปเละเทะต่อตู้บน ตู้นี้เรายังไม่ได้หางบีกับหน้าตู้ ข้างตู้ด้วย เออสิบแปดมาตัวเดียว เอ้ยสิบเจ็ด หมายเลขสิบเจ็ดมาหนึ่งตัวท้วน ไปขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก กระจกแตกแตก แต่หมายเลขสิบเจ็ดมามัน การันตีตัวดีปะ อ๋อ เออาร์สองตัวไม่มี แอล อาร์ เรือไปหนึ่ง เอ๊ะโดคังมาไง ก่อนลง stream แวะเปิดกาชาก่อนเฮ้ยสิบเจ็ดสิบแปดมาอันนี้ลุ้นได้ เปิดกาชาเยอะนะอันนี้ เฮ้ยขึ้นเต่ายาวด้วย แอล อาร์ แน่ๆ แล้วคังเดี๋ยวเอาไว้เปิดกาชาอย่างเดียว เหมือนจะเอ้ยเอ้ย เอ้ยโมกุลตัวนี้ดี เอาเอาเอา หลังตู้ของดีๆทั้งนั้น ช่วงนี้ใน Discord เราติด dokkan กันมาก แต่ยังไม่ได้ทำลงช่องเลย อันนี้น่าจะเป็นคลิปแรก dokkan เดี๋ยวผมตัดลงไป เป็นคลิปเปิดกาชา สิบแปดมากับมันมามั่วตัวละคร แบบนี้ลุ้นไม่ได้ ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกเอ้ยไม่ขึ้น แตก โอเค ตอนนี้มันยังเปิดชิวๆอยู่เพชรเรายังเยอะ โอ้เจ้าสื่อ ตัวเฟสสองมาแล้วเหรอเก่งไหมเก่งครับ เนี่ยเปิดหาเฟสสอง กระจกแตกหนึ่งแตกอีก อ๋อให้แตกหนึ่งครั้ง ไม่ได้การันตีว่า ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ แตกหนึ่งครั้ง เอ๊ะตา ตัวไหน ไม่น่าใช่ตัวนี้ ไอ้นี่เหรอ โอ้ย ตัวเฟสสองเก่ง ตัวเฟสสองมันตู้บนน่าจะเก่งกว่าเดี๋ยวจอสื่อมาอีกแล้ว ไอเด็กผี หยุดมาดิ หาซื้อดีดีไหมดีฮะอันนี้ผมก็ซื้อมาอันนี้ดีซื้อเหมือนกัน เพชรเยอะ ไอดีเก่าไม่มีเพชรเลยเล่นลำบากจัดใช่แนะนำว่าซื้อไอดีใหม่แล้วเปิดกาชาช่วงเนี้ยเริ่มเล่นได้ง่าย ตัวมันโหด โอเคเกลือเรียบร้อย ตู้บนอีกสัก สี่มันตีแล้วกัน คุยเรียนมากับหมายเลขสิบแปด อันนี้ก็ลุ้นได้ ผัวเมียมาด้วยกัน ขึ้นไปอีกเอออินติ้ง ไม่ถึงอินติ้ง แต่น่าจะได้อยู่ จริงๆผมควรจะลง stream แล้วก็ขึ้น stream ใหม่แต่แต่ขี้เกียจขึ้นใหม่เอาเอา stream นี้เลยแล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยวไปแก้ปกคลิปทีหลัง ถ้ามันจะออกตัวดีต้องเป็นไงเหรอ ตัวละครอ่ะมันจะมา ถ้าเป็นทั้งอุ้มไม้แล้วก็ ซาตาน ขี่หลังบัวอันนี้คือตัวดี อันนี้คือตัวตัวเร็วมากในตู้ นะครับแล้วมันก็หลุดมาแล้ว แต่ไม่เป็นไรตัวนี้ผมอยากอยากเก็บอยู่ผมชอบฮังแขนด้วน
นี่นี่ขวาล่างจอมีปุ่ม Subscribe อยู่นะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอของผมก็ช่วยกด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์กดไลค์ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปของผม ขอบคุณครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนด้วย เจอกัน